ค่ะพบกับหมอมีอีกครั้งหมอมีจะแบ่งปัน ในหัวข้อต่อจากเมื่อวานนี้ก็คือ อันตรายจากความเย่อหยิ่งตอนที่2นะคะ เมื่อวานเราได้เกริ่นแล้วก็พูดนำไปถึงว่าลักษณะ ที่เป็นความเย่อหยิ่ง ความคิดที่มีความเย่อหยิ่งเป็นยังไง แล้วอย่างไรที่ไม่ใช่ความถ่อมใจ และอย่างไรที่เป็นความถ่อมใจนะคะ วันนี้เราอาจจะย้ำอีกครั้งนะคะ พระเจ้าปรารถนาจะเดินไปกับผู้ที่ถ่อมใจนะคะ ในมีคาบทที่6ข้อ8มนุษย์เอ๋ยพระองค์ได้ทรงสำแดงแก่ท่านแล้วว่าอะไรดี และอะไรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์จากท่านคือจงประพฤติอย่างเที่ยงธรรมรักความเมตตากรุณาและดำเนินอย่างถ่อมใจไปกับพระเจ้าของท่าน ความถ่อมใจ เป็นพร ที่ ไม่ได้ขึ้นอยู่ กับสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นต้นทุนต่างๆที่คุณมี แต่ความถ่อมใจนั้น ทุกคน สามารถที่ กำเนิดขึ้นได้ในชีวิตของเรา และทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ นะฮะ ความถ่อมใจ เราเป็นผู้ตอบสนองกับพระองค์ เมื่อเราตอบสนองกับพระองค์ ด้วยความเชื่อไว้วางใจพระองค์ นั่นแสดงว่าเราถ่อมใจ เราไม่เลือกทางของตัวเองแต่เราให้พระองค์เป็นผู้เลือกให้ แม้ว่ามันจะ ดูเลวร้ายยังไงก็ตาม อย่างเช่นชีวิตของโยเซฟ จริงๆจะแบ่งปันชีวิตของโยเซฟในตอน การทรงเรียกตอนที่3นะแต่ชีวิตของโยเซฟก็อยากจะเอามาแบ่งปันสักนิดหนึ่งใน เรื่องในหัวข้อของอันตรายของความเย่อหยิ่ง แต่ในทางกลับกันว่า โยเซฟ ถ่อมใจที่จะให้เกียรติ นะให้เกียรติพระเจ้า ในขณะที่เขานั้น อยู่กับ เจ้านายนะคะ อยู่กับภรรยาโพธิฟาแต่ว่าเขา ไม่ฉวยโอกาส ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็พูดกับ หญิงนั้นว่า สิ่งดีทั้งหมดเจ้านายให้เขาหมดแล้วเหลือแต่ตัวท่านนี่แหละ <laughs> ที่เจ้านายไม่ให้ เขาเข้าใจพูดนะคะแต่ผู้หญิงนั้นก็อะไรคะเฝ้า ถาม โยเซฟบ่อยๆเพื่อที่จะต้องการให้ โยเซฟไปนอนกับเธอ แต่ความถ่อมใจของโยเซฟก็คือยังคงสัตย์ซื่อแล้วก็ให้เกียรติพระเจ้าให้เกียรติเจ้านาย สุดท้ายโดนภรรยาโปทิฟาแกล้งใช่ไหมคะ เขาก็ต้องไปติดคุกอีก แต่เขาก็ยังคงมีความถ่อมใจรอคอยพระเจ้า ไม่ขมขื่นใจ จนคนที่ทำนายฝันนะเอาเรื่องราวของเขาคนที่เขาทำนายฝันให้แล้วก็ได้ดี ไปบอก กษัตริย์ไปบอกกษัตริย์ฟาโรห์ เพียงพลิกวินาทีเดียว ชีวิตของเขาพลิกเลย คิดดูภาพของนักโทษคงจะเป็นเหมือนกับหนวดเขารุงรังและเสื้อผ้าสกปรกที่อยู่ในคุกแต่ เขาบอกว่าเอาโยเซฟมาเป็นไงคะโกนหนวดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดีแล้วก็เข้าเฝ้ากษัตริย์ ชีวิตมันพลิกเพียงแค่ วินาทีข้ามคืนแต่เขารอคอย10 กว่าปีพี่น้องที่อยู่ในคุกนั้น นั่นคือความถ่อมใจที่อดทนยาวนาน มากๆและในช่วงเวลา10 กว่าปีเขาเจออะไรชีวิตเขาดูเหมือนมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยกับการที่เขาจะ จริงๆเขาใหญ่กว่าฟาโรห์อีกนะ คือเขาทำทุกอย่างแทนฟาโรห์หมดเลย นะฟาโรห์แค่มาแล้วก็กินอาหารทุกอย่างจัดการให้เสร็จเลย ชีวิตของโยเซฟ กำลังบอกถึงความถ่อมใจที่เป็นผล เป็นความถ่อมใจที่ยาวนานโดนแล้วโดนอีกโดนจากพี่น้อง โดนจากพี่น้องครอบครัวเดียวกันแล้วก็มาเจอ ภรรยาเจ้านาย แล้วก็รอคอยไปอีก พี่น้องเห็นไหมว่า คนที่เดินในความถ่อมใจนั้น เดินในความถ่อมใจไปกับพระเจ้านั้น พระองค์ไม่สัญญาว่าไม่เจ็บปวด <laughs> มันมีว่าเขาเจ็บปวด มันมีเขามีคำถาม แต่เขาเลือกที่จะรอคอยพระองค์ และเมื่อเขามีชีวิตที่สนิทสนมกับพระองค์ทำไมถึงบอกว่าชีวิตเขามีความสนิทสนมกับพระองค์ถ้าเขาไม่มีชีวิตที่สนิทสนมกับพระองค์ถ้าโยเซฟไม่มีชีวิตที่สนิทสนมกับพระองค์เขาจะทำนายฝันไม่ได้หรอกคำทำนายฝันให้กับเพื่อนไป2 คนในคุก อีกคนหนึ่งก็เป็นไปตาม ที่เขา ทำนายก็คือตายอีกคนหนึ่งได้ดีไป เขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าจนเขาได้ครอบครองของประทานฝ่ายวิญญาณที่ล้ำลึก ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าในที่ที่คุณอยู่ไม่ได้เล็กน้อยในงานที่คุณทำอย่าคิดว่าเล็กน้อยถ้าโยเซฟอยู่ในคุกแล้วลุกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้การทรงเรียกของคุณที่พระเจ้าวางไว้ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเอเมนไหมคะ นะคะ ในสุภาษิตบทที่13ข้อ10ความหยิ่งยโสมีแต่นำไปสู่การวิวาทแต่ ปัญญาพบได้ในผู้ที่รับฟังคำแนะนำความถ่อมใจคือการ รับฟังถ้อยคำของพระเจ้า รับฟังถ้อยคำของพระเจ้า และในข้อที่18บอกว่าผู้ที่ไม่ใส่ใจคำสั่งสอนจะยากจนและอับอายแต่ผู้ที่รับฟังคำตักเตือนจะได้รับเกียรติ เอเมน ดังนั้นการดำเนินชีวิตที่ถ่อมใจ กับความเย่อหยิ่งเนี่ยมันไปคนละเส้นทางกัน นะ และในสุภาษิตบทที่15ข้อที่33ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าคำสอนที่ให้ปัญญาและความถ่อมใจนำหน้าเกียรติยศ ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือคำสอนที่ให้ปัญญา และความถ่อมใจนำหน้าเกียรติ ความถ่อมใจเดินนำหน้าเกียรติเราจำได้ในสุภาษิตเราจำได้มากว่าเมื่อเราถ่อมใจ จะเป็นโดยอัตโนมัติ ที่จะมีคนให้เกียรติ ในทางของพระเจ้าผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าผู้ที่ถ่อมใจ นั้นจะมีคนให้เกียรติ นะ ยากอบบทที่4ข้อ10ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะยกชู ท่านขึ้น มันมีเวลา มันมีเวลา แม้ในตอนนี้ท่าน อาจจะทำอะไรที่ตากตำมองดูไม่ฝ่ายวิญญาณเลย โยเซฟอยู่ในคุกก็ดูไม่ฝ่ายวิญญาณเลย บางครั้งเราเข้าใจผิดว่า เราจะเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าเราจะต้อง อยู่ในทีมนมัสการต้องเป็นผู้สอนจะต้องเกี่ยวข้องอะไรที่เป็นฝ่ายวิญญาณ จริงๆไม่อะค่ะ เราสามารถที่จะอ่านพระคัมภีร์ในขณะที่เรา ทำอาหาร แล้วนมัสการแสวงหาพระเจ้าได้ทุกวันในชีวิตส่วนตัวของเราแม้เราไม่ได้เป็นทีมนมัสการ บางทีเราไปแยกเอง ว่านี่คืองานฝ่ายวิญญาณและนี่คือไม่ใช่งานฝ่ายวิญญาณ แต่จริงๆถ้าเราดูคนในพระคัมภีร์จะเห็นว่าแต่ละคนเขาก็ทำงานธรรมดามากๆดาวิดก็เลี้ยงแกะให้เจสซีธรรมดามากๆแม้ว่าผู้ที่ออกมาให้เลือกนั้น จะรูปร่างสวยงามแต่ถ้าพระเจ้าไม่เลือกพระเจ้าก็ขุดหาจนเจอนะคะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ซามูเอลพระเจ้าบอกไม่ใช่พระเจ้าบอกไม่ใช่คนเหล่านี้นะเอาแล้วใคร เจสซีก็ยังนึกไม่ถึง มันไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่าเขามีลูกอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงแกะอยู่ พระเจ้าดูอะไรพระเจ้าดูหัวใจ ในแต่ละวันที่ลูกของเจสซีนั้นดำเนินกับพระเจ้า จริงไหม เพราะพระองค์ไม่ได้มองข้างนอกพระองค์รู้เนี่ย ว่าหัวใจของลูกเจสซีแต่ละคนใครเป็นยังไงและพระองค์เลือกแล้วเมื่อพระองค์เลือกดาวิดแล้ว แม้แต่เมื่อมีการ เจิมเขาก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์เลยต้องหนีตายซาอูลก็พยายามซาอูลนี่เราเห็นลักษณะชีวิตที่เย่อหยิ่งของกษัตริย์ซาอูลอย่างชัดเจน บอกว่าอย่าเพิ่งถวายเครื่องบูชา ยังไม่ถึงตะวันตกดินถวายเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่หน้าที่ของกษัตริย์ซาอูลแต่เป็นของซามูเอล เขาก็เลือกที่จะทำ พระเจ้าบอกให้เขาทำลายนะคะฆ่าอย่าให้เหลือเขาก็ยังเหลือกษัตริย์เลยนะเหลือวัวอ้วนพีและเขาก็เลือกทำตามใจตัวเองนั่นคือความเย่อหยิ่ง ที่เขาคิดว่าเขาคิดได้ดีกว่าพระเจ้าแล้วเขาก็บอกเนี่ยที่เหลือเอาไว้เขาก็จะมาถวายเครื่องบูชา แล้วพระเจ้าบอกพระเจ้าจนเหรอ พระเจ้าบอกว่ามันไม่มากกว่าการเชื่อฟังเหรอ เครื่องบูชาเนี่ย ผมไม่ต้องการมากกว่าการเชื่อฟังเหรอ ใช่ที่เรายกพระคัมภีร์บ่อยมาก ในเรื่องของ พระองค์ต้องการ ให้เราเชื่อฟังมากกว่าเครื่องถวายบูชา งั้นชีวิตของกษัตริย์ซาอูลจึงเห็นชัดเจนแต่พระองค์ให้โอกาส และพระองค์บอกว่าพระองค์ไม่คุยกับเขาเขาไปไหนไปหาหญิงหมอดู เพื่อจะเชื่อมต่อกับ วิญญาณของ ซามูเอลจำได้ไหมคะ เขายังดื้อดึง พระเจ้าไม่พูดก็แค่ต้องเงียบแต่เขาก็ยังอยากที่จะฟัง เขาพยายามที่จะเลือกวิธีการของเขาเองแล้วกษัตริย์ดาวิดมีโอกาสที่จะฆ่าเขาหลายครั้ง แต่ไม่ทำไม่แตะ เราเห็นชีวิตของกษัตริย์สององค์นี้เราเห็นชัดเจนของลักษณะชีวิตที่ถ่อมใจไม่แตะอดทน ทุกข์ทรมานด้วยนะเพราะต้องหนี เพื่อเอาชีวิตรอด แต่พระเจ้าก็ปกป้องเขากับ อีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนมีสิทธิอำนาจ และเมื่อพระเจ้าบอกว่าถอดพระเจ้าไม่ได้บอกพระเจ้าก็ไม่ได้ถอดเขาทันทีเขายังคงกุมสิทธิอำนาจอยู่ พระเจ้ารอคอยที่เขาจะกลับใจแต่เมื่อกษัตริย์ซาอูลไม่กลับใจพระองค์ก็จัดการ งั้นเวลาที่พระเจ้าตรัสอะไรในวันนี้ ทั้งสองสิ่ง ถ้าพระเจ้าเตือนเหมือนให้โยนาไปเตือนชาวนิฮาเว ก็แค่ต้องกลับใจใช่ไหมคะ หรือถ้าพระเจ้าบอกพระเจ้าจะอวยพรก็รอคอยด้วยความวางใจ ถ้าพระเจ้าเตือนให้กลับใจในบางเรื่อง และเรารู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นไหมฉันยังอยู่สบายดีไม่งั้นจะเหมือนในมาลาคีที่บอกว่า คนอาธรรมบอกไม่รับใช้พระเจ้าไม่เห็นจะเป็นไรเลย ทำดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ในสุดท้ายพระเจ้าบอกว่าวาระสุดท้าย พระเจ้าจะยกชู ผู้ชอบธรรม งั้นหัวใจของเรา เชื่อถ้อยคำของพระเจ้าหรือเปล่าแค่นั้นเราถ่อมใจที่จะเชื่อถ้อยคำของพระเจ้าไหม ถ้าเราเชื่อ เราให้เกียรติพระเจ้า เราถ่อมใจ เราเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์ตรัสมาถึงในชีวิตของเรา เหมือนเมื่อวานที่เรายกตัวอย่างกันที่พี่น้องออกมาแบ่งปันว่าได้รับอะไร สิ่งหนึ่งคือการให้เกียรติใน คำเผยพระวจนะ การให้เกียรติในถ้อยคำเผยพระวจนะ คือความถ่อมใจให้เกียรติถ้อยคำของพระองค์ แต่ถ้าเรามีถ้อยคำเผยพระวจนะ ทั้งดีและไม่ดีแต่เราก็ไม่ได้สนใจ เราก็ไม่ได้ให้เกียรติในถ้อยคำของพระองค์ แต่เราเลือกที่จะ ชอบหรือดำเนินตามสิ่งที่ถูกใจ ถ้าถ้อยคำของพระเจ้าถูกใจเราเราก็ทำถ้าถ้อยคำของพระเจ้าไม่ถูกใจเราเราก็ไม่สนใจ อันนั้นเราเลือกตามใจเราเองนะฮะ ในสุภาษิตบทที่16ข้อ19มีใจถ่อมอยู่ในหมู่คนแร้นแค้นดีกว่าแบ่งของริบมาได้กับคนเย่อหยิ่ง แสดงว่า คนเย่อหยิ่งเป็นสิ่งที่อันตราย ที่เขาในสุภาษิตที่บอกว่า มีใจถ่อมอยู่กับคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยมีอ่ะ ดีกว่า แร้นแค้นคือไม่ค่อยมี ไม่รวยอ่ะ ดีกว่าแบ่งของริบมาได้กับคนเย่อหยิ่ง เนี่ย แต่ข้อ18ข้อบทที่18ข้อ12ใจของคนเย่อหยิ่งพยองก่อนที่เขาจะล้มลงแต่ความถ่อมใจนำหน้าเกียรติยศ งั้นใจที่หยิ่งพยองนั้นเป็นไงคะ มันพองตัวก่อน มันทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันสร้างลักษณะ ชีวิตที่ออกมาที่ไม่น่ารัก ก่อนที่จะล้มลง แต่ถ้าเราเมื่อเรากลับใจทันเนี่ยกลับใจทันพระเจ้าให้โอกาสเรา มีคนมาเตือนและเราถ่อมใจเหมือนที่นาธานได้เตือนดาวิด แล้วดาวิดก็กลับใจทัน เล่าเรื่องตัวอย่าง แล้วก็โอ้นั่นก็คือท่านนั่นเองเขาก็ถ่อมใจลงแม้ลูกเขาตายเขาก็ไม่ได้โทษพระเจ้าลูกคนแรกที่เกิดกับนางบัตเชบา เขาถ่อมใจลงอธิษฐานเผื่อว่าพระเจ้าจะไว้ชีวิตเด็กนั้นแต่พอเขาดูแล้วเหมือนกับว่าสงสัยเด็กคนนี้ตายแล้วเขาลุกขึ้นกินข้าวเลย คือเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาแต่เขายอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกๆอย่าง มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูกแต่จุดจบของทางเหล่านั้นคือความตาย ในสุภาษิต บางครั้งความเย่อหยิ่งจะนำให้เราไปผิดทาง ทางที่เราคิดว่ามันเป็นทางมั่นคงแน่นอน รอดแน่นอน รอดแน่นอน ถ้าเราทำสิ่งนี้สิ่งนี้ในยุคนี้ เราปลอดภัยแน่นอน แต่จริงๆมันรอดจริงหรือเปล่า นะ อะไรเป็นความมั่นคงต่อชีวิตของคุณต่อสุขภาพคุณในตอนนี้ มันเป็นทาง ที่มองดูว่าถูก แต่จริงๆแล้วถูกหรือเปล่า งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พึ่งพาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เราอาจจะคิดว่าถูกแต่สุดท้ายมันคือทางที่ลงไปถึงแดนผู้ตาย ไปถึงความตายจริงๆเลยก็ได้ นะ งั้นมนุษย์ เย่อหยิ่งเพราะเลือกทางของตัวเองแทนเลือกเส้นทางของพระเจ้าแทนเลือกการทรงเรียกของพระเจ้า แรกๆนะคะการที่จะเดินในการทรงเรียกของพระเจ้าเดินในความถ่อมใจนั้นบอกได้เลยว่าไม่สบาย ไม่เห็นมีใครสบายที่มาไม่พูดแต่ละคนไม่เห็นสบายเลยไม่ว่าจะเป็นโยเซฟก็ไม่สบายเปาโลก็ไม่สบาย ดาวิดก็ยิ่งไม่สบายใหญ่เลยแต่บั้นปลายของแต่ละคนเป็นยังไง ใช่ไหมคะ และบั้นปลายของผู้ที่เย่อหยิ่งเป็นยังไง นะ ตรงนั้นสำคัญ แล้วก็เมื่อเราถ่อมใจ วันนี้ได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเช้าแล้วเมื่อคืนนี้มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจ พระเยซูกับสาวก ที่พระองค์นั้น พระองค์จะพูด กับคนอื่นเป็นคำอุปมา แต่ว่าพระองค์นั้นพูดกับสาวก แบบตรงๆแล้วรู้สึกว่านี่คือความสัมพันธ์ ความถ่อมใจ ก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้ำลึกกับพระเจ้าย้ำความถ่อมใจ นำคุณก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้ำลึกกับพระองค์เป็นสหายเลิศ เป็นสาวกวงในของพระองค์ ในมาระโกบทที่10ข้อ24ถึง27เหล่าสาวกแปลกใจในพระดำรัส ที่พระเยซูตรัสว่าลูกเอ๋ยยากยิ่งนักที่จะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าให้อูฐลอดรูเข็มยังง่ายกว่าที่คนรวยจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้า เหล่าสาวกก็ยิ่งประหลาดใจจึงพูดกันว่าถ้าเช่นนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูทอดพระเนตรที่พวกเขาและตรัสว่าสำหรับมนุษย์ก็เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ เราไม่ต้องจำอะไรหรอกจำแค่สุดท้ายเนี่ยสำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้าเป็นไปได้ลูกยึดคำนี้เพราะพระเยซูจบ และในมาระโกบทที่4ข้อ10ถึง12เมื่อทรงอยู่ตามลำพังสาวกทั้ง12คนกับคนอื่นที่แวดล้อมพระองค์อยู่ทูลถามพระองค์เกี่ยวกับคำอุปมาเหล่านั้นพระองค์ทรงบอกพวกเขาว่าความลับของอาณาจักรของพระเจ้าโปรดให้พวกท่านรู้ส่วนคนนอกนั้นทุกอย่างจะใช้คำอุปมาเพื่อว่าพวกเขาจะดูแล้วดูเล่าแต่จะไม่มีวันประจักษ์ไม่มีวันประจักษ์ไม่มีวันรู้ไม่มีวันรู้ไม่มีวันเห็น แล้วจะฟังแล้วฟังเล่าก็จะไม่มีวันเข้าใจ มิฉะนั้นเขาจะหันกลับมาและได้รับการอภัย พูดเหมือนพระเยซูไม่อยากให้เขามองเห็นอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความถ่อมใจของคนฟังต่างหาก เพราะว่าสาวกของพระเยซูเนี่ย เขาตัดสินใจติดตามพระเยซู แม้ใครไม่ติดตาม พระองค์จึง พูดตรงๆกับเขา พี่น้องเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่าง ระหว่างผู้ที่เลือกพระองค์ ผู้ที่ถ่อมใจตอนจำได้ไหมตอนที่พระเยซูบอกว่าตามเรามาเถิด เปโตรท่านจะเป็นผู้ที่หาคนดังหาปลาตามเรามามัทธิวตามมาเรียกไปสาวกตามมาพวกเขาก็ไม่ได้ต้อง คิดก่อนเลยตัดสินใจตามเลยทิ้งอวน ทิ้งหน้าที่การงานที่ทำอยู่ตามเลย เพราะไว้วางใจพระองค์เขาไม่ได้ใช้ความคิดตัวเองอย่าลืมนะคะเริ่มต้นเหมือนมีบอกว่าการที่เราเลือกทางของเรา นั้นแสดงว่าเรา เย่อหยิ่งโดยไม่รู้ตัว หรือแม้แต่ข่าวประเสริฐที่ของพระเยซูออกไป คนที่ถ่อมใจ คนที่เชื่อหรือจะเรียกว่าเชื่อ ถ่อมใจยอมฟังเปิดใจต้อนรับพระเยซูเขาก็ได้เข้าแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่เย่อหยิ่ง ไม่เป็นไรฉันสบายดี ครอบครัวสบายดีไม่มีปัญหาไม่ต้องการพระเยซูเอาไปใบปลิวฉันไม่ต้องการ ไม่ฟังไม่ต้องการฟังอย่ามาประกาศศาสนา เพราะเขาเลือกทางเขาเอง เขาไม่ยอมแม้จะนิ่งฟัง แต่พระองค์ก็ไม่ลดละนะบางคนปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ต้อนรับพระเยซูอยู่ความรักของพระองค์ นั้นความเย่อหยิ่งก็ก้าวไปสู่ความบาปนั่นเอง เนี่ย แล้วก็ ตัวอย่างของ นักศาสนากับคนเก็บภาษีในลูกาจำได้ไหมคะบทที่18ข้อ9ถึง14ฟาริสีกับคนเก็บภาษี ไปยืนอธิษฐานนะ คนเก็บภาษีข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นๆที่เป็นโจรปล้นทำชั่วล่วงประเวณีและเป็นอย่างคนเก็บภาษีคนนี้ <laughs> ข้าพระองค์ถืออดสัปดาห์ละ2 ครั้งและถวาย10 ลดจากทุกสิ่งที่ได้มา แต่คนเก็บภาษีนั้นยืนไกลออกไปเขาไม่กล้าแม้กระทั่งเงยหน้าขึ้นฟ้า และทุบตีอกของตนและพูดว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิดเราบอกท่านว่าคนนี้ต่างหากที่กลับบ้านไปโดยถือว่าเป็นผู้ชอบธรรม ต่อหน้าพระเจ้าเพราะทุกคนที่ยกตนเองขึ้นจะถูกทำให้ต่ำลงและผู้ที่ถ่อมตนลงจะได้รับการเชิดชูขึ้น ก็คือคนนี้เขาก็รู้ว่าเขามันไม่ดีอ่ะเป็นคนเก็บภาษีเขาเกลียดกันทั้งเมือง ไม่ดีรู้สึกละอายใจ รู้สึกว่าเขาไม่คู่ควร รู้สึกเสียใจจริงๆแต่มันไม่ใช่แกล้งเสียใจนะคนละแบบที่เราพูดกันเมื่อวานนี้นะ ที่ทำว่าเพราะรู้ว่าถ้าทำแบบนี้จะดูเหมือนคนถ่อมใจแต่ไม่อันนี้คือรู้สึกเสียใจกับอาชีพของตัวเองกับลักษณะชีวิตของตัวเองจริงๆแต่ฟาริสีบอกไม่เหมือนคนนั้น <laughs> คนข้างๆคนข้างๆคนเก็บภาษีข้างๆแล้วเห็นอะไร เห็นภาพชัดของความเย่อหยิ่งเลยค่ะ ความมั่นใจ นะ สิ่งที่มามีพูดตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ กลุ่มฟาริสีเป็นกลุ่มที่พระเยซูเตือน อย่างรุนแรงมาก พระองค์ไม่ได้เกรงใจพระองค์เตือนเลย นะฮะ พระองค์เตือนพวกเขา เมื่อวานที่มันมีพูดในลูกาที่บอกว่าพระเยซูเข้าไปขับไล่ นะคะ ที่คนในวิหารนะฮะ ในพระธรรม ลูกาบทที่19 45 16จากนั้นพระองค์เข้าไปในบริเวณพระวิหารและขับไล่บรรดาผู้ที่กำลังค้าขายอยู่ออกไป พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ามีคำเขียนไว้ว่านิเวศของเราได้ชื่อว่านิเวศแห่งการอธิษฐานแต่พวกเจ้าทำให้กลายเป็นซ่องโจรแต่คนที่ตอบสนองเป็นยังไงคะ เขาบอกว่า พวก ปุโรหิตเหล่านั้น และธรรมจารย์หาทางที่จะลงมือ ฆ่าพระองค์ เพราะว่าประชาชนสนใจฟังพระถ้อยคำของพระเจ้ามากยิ่ง ก็คือท่าทีของเขา ที่ตอบสนองต่อพระเจ้าพระเจ้ามาเองพระเยซูมาเองด้วยการคิดโกรธแล้วก็จัดการที่จะฆ่า เห็นไหมว่าสิ่งดีก็ไม่ได้หมายความว่า คนจะรับหมดก็มีคนเป็นอันมากที่บอกว่า ประชาชนสนใจพระองค์มาก ยิ่งทำให้พวกกลุ่มเนี่ยพวกธรรมจารย์และฟาริสีเนี่ยโกรธพวกปุโรหิตเนี่ยโกรธมากยิ่งขึ้น มันเป็นอาจจะเป็นผลประโยชน์ของเขา ด้วย เนี่ย ในมาระโกบทที่11ก็พูดไว้ว่า พูดละเอียดว่าพระเยซูเข้าไปในบริเวณพระวิหารทรงขับไล่บรรดาผู้ที่ซื้อขายกันที่นั่นทรงคว่ำโต๊ะของผู้รับแลกเงินและม้านั่งของบรรดาคนขายนกพิราบพระองค์ทรงสอนพวกเขาว่ามีคำเขียนไว้ไม่ใช่หรือนิเวศของเราได้ชื่อว่านิเวศแห่งการอธิษฐานสำหรับมวลประชาชาติแต่พวกเจ้ามาทำให้เป็นซ่องโจร ให้เรา จริงๆการอ่านพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระองค์พระองค์จะเปิดให้เราเห็น เราจะเห็นท่าทีข้างใน ที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำ เนี่ย และในมาระโกบทที่8 28 29สาวกทูลว่า บางคนก็ว่าพระเยซูเป็นใครอ่ะ บางคนก็ว่าเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมาบางคนก็ว่าเป็นเอลียาและบางคนก็ว่าเป็นผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งพระองค์ก็ตรัสถามแล้วพวกท่านล่ะว่าเราเป็นใคร เปโตรบอกพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ พระองค์ต้องการที่จะได้ยินจาก ปากของเขาว่า แล้วท่านล่ะว่าเราเป็นใครท่านเห็นอะไร เหมือนที่พระเยซูก็ถามเราเลยนะว่าเห็นอะไรในถ้อยคำของพระเจ้าเข้าใจอะไรในถ้อยคำของพระเจ้า นะ แต่พระองค์ก็พยายามที่จะบอกว่าสาวก ว่าพระองค์จะถูกประหารนะ3 วันพระองค์จะฟื้นพระองค์ตรัสเรื่องนี้อย่างชัดเจนฝ่ายเปโตร ดึงพระองค์เลี่ยงไปอีกทางหนึ่งและทูลติติงพระองค์และเมื่อพระเยซูทรงหันมามองดู สาวกพระองค์ก็ตำหนิเปโตรว่าถอยไปเจ้าซาตานเจ้าไม่ได้มีความคิดอย่างพระเจ้าแต่คิดอย่างคือพระองค์กำลังจะบอกว่าพูดความจริงอ่ะ แต่ความจริงนั้นสาวกรับไม่ได้กำลังระบายในฐานะที่เป็นสหายด้วยว่า เราจะไม่อยู่แล้วนะ เราจะต้องไปแล้วอีก3 วันเราจะ แล้วก็รู้สึกเปโตรรู้สึกว่าความรักแบบมนุษย์ มันจะเกิดขึ้นกับพระอาจารย์ไม่ได้ มันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วก็โหดึงพระเยซูมาเลยนะ แต่พระเยซูเป็นยังไงคะไม่ได้โอ้ ขอบใจเปโตรที่เจ้าเห็นใจเราไม่ใช่อย่างนั้น พระเจ้า คือเขากำลัง เขากำลังขัดขวาง พระราชกิจของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละค่ะ พระองค์ก็เลยด่าเลยนะตำหนิเลยนะถอยไปเจ้าซาตาน เนี่ย ลักษณะชีวิตของพระเยซูเป็นลักษณะชีวิตที่น่าอัศจรรย์มากๆบางครั้งพระองค์พูดล่วงหน้าไป พวกเขาก็งงกันหมด เหมือนที่บอก เมื่อท่านดื่มโลหิตของเรากินเนื้อของเราท่านจะมีชีวิตนิรันดร์ทุกคนงงกันหมดแต่พระองค์พูดเอาไว้ล่วงหน้า พระองค์พูดไว้ล่วงหน้าในบางอย่างเนี่ยพระองค์สำเร็จพระราชกิจแล้วสาวกถึงเข้าใจ ในหลายๆตอน แต่พระองค์ก็ไม่สนใจเขาก็ เรื่องนี้ก็ยากที่จะเข้าใจนะแล้วสาวกก็หลายๆคนก็ เลิกติดตามพระเยซูเพราะถ้อยคำของพระองค์เอง แต่พระองค์เลือกที่จะพูดความจริงแม้ว่าพระองค์ก็รู้ล่วงหน้าว่าอีก3 วันจะมีคนบางกลุ่มทิ้งพระองค์ไป มันเจ็บปวดนะแต่ในขณะเดียวกันนั่นมันคือความจริงที่ต้องพูด งั้นเวลาที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น เราจะต้องศึกษาพระคำและเรารับรู้อารมณ์ของพระองค์ ว่าพระองค์เวลาพระองค์พูดอย่างนี้พระองค์รู้สึกยังไงเหมือนที่น้องพระองค์บอกว่าท่านอยากจะเปิดตัวท่านก็ไปสิเขามีงาน <laughs> เขามีงานเทศกาลอยู่เพิง แล้วพระเยซูก็บอกว่าน้องไปเถิด ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไป น้องก็ดูจะหมั่นไส้พระเยซูด้วย เหมือนอ้าวอยากเปิดตัวนะนี่งานใหญ่ใช่ไหม แต่เขาไม่เข้าใจพระเยซู พระเยซูกำลังคิดว่าพระองค์จะต้อง สำเร็จพระราชกิจพระองค์เศร้า แต่น้องคิดอีกอย่างหนึ่ง พระองค์คิดอะไรที่มันแบบใหญ่โตระดับโลกมากแต่น้องคิดในระดับว่าระดับหมู่บ้านนะคะ <laughs> ในบางครั้ง มันก็ไม่ได้สามารถทำให้ใครเข้าใจในแผนงานที่พระองค์วางไว้ในชีวิตของคุณได้หรอก เพียงแค่คุณต้องก้าวเดินตามแผนงานนั้นที่พระองค์นั้นวางไว้ในชีวิตของคุณ นะคะ วันนี้มันมีจะจบแค่